เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ที่บ้านกับพระ 2567 รูป เพื่อบ้านร่มเย็น บ้านร่ำรวย รับปีมังกรทอง กับเพจธรรมล้านดวง ในช่วงปีใหม่นี้นะ คืนข้ามปีวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ถ้าเราได้มีโอกาสสวดมนต์ข้ามปีที่บ้านของเรา สวดมนต์ข้ามปีนะ ที่บ้านของเราเนี่ย สวดมนต์ข้ามปีออนไลน์กับเพจธรรมล้านดวง เราทำให้บ้านของเราเนี่ยเป็นประหนึ่งวัด ให้มีเสียงสวดมนต์ แล้วเราสวดมนต์เนี่ยนะ เราสวดมนต์ 9 บท เป็น 9 บทที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้ครอบครัวเราได้สวด ให้เทวดาประจำบ้านได้ยินได้ฟังบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราสวดมนต์บูชา 77 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทย จะเป็นบุญสำคัญเลยที่จะน้อมนำบุญกุศล น้อมนำมหาสิริมงคลเนี่ยให้บังเกิดขึ้นกับตัวเรา